ทุกท่านกันด้วยครับเราจะมารีวิวเกม Minecraft กันนะครับ นี่ผมจะมา สอนทำ หมูกับหัวได้ นะครับ แล้วก็กลับม้า กับหัวได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวอยู่ย้ายอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ขั้นแรก เอา วาง เหล็กนี่ นี่นะครับนี่ วางเข้าไปนะครับ แล้วก็ วาง มอนสเตอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่เป็นพวก skeleton creeper อะไรนั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าครับ ลองดู แล้วก็ใช้ปึ๊บนี่ แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ว่าภาษาอังกฤษพิมพ์อย่างนี้ครับ พิมพ์ตามผมเลยครับ D I N E R เนาะ ก็ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ก็เอาทึบ ไหน นี่ครับ ก็ลองเสกมา ปึ๊บ ได้แล้ว ก็เป็นหมูแบบนี้นะครับ ก็ลองขับดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ แอบมา ตึ๊บ เย็บ ตัว โอ้มากับหมูแหนแหนแหน หมูก็หลังตามมา ธรรมดาก็ยังไม่เลิก นะครับ ก็ลองมาก็ได้ครับ มา ตึ๊บโอ้ ตึ๊บ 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 โอ้ม้า ก็จะมาสอน ก็แค่นี้ครับ ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับขอบคุณครับ